สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งกล้องวงจรปิด TWZ รุ่น GOSCAM อย่างง่ายๆนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกจะเป็นในส่วนของ System นะครับ โอเคเข้าไป ก็จะมี menu ย่อยลงมาอีก จะมีในส่วนของ Date Time ซึ่งเป็นการเซตวันที่คริสตศักราชเดือนนะครับ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของ language หรือภาษา ก็จะมีภาษาให้เลือก อย่างเช่นเยอรมัน อังกฤษ ดัตช์ และฝรั่งเศสนะครับ ประเภทของการบันทึกภาพก็จะมีอยู่สองประเภทหลักๆ ก็คือการบันทึกภาพแบบ normal หรือแบบต่อเนื่อง กับการบันทึกแบบ overwrite หรือแบบบันทึกเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ normal หรือการบันทึกแบบต่อเนื่องก่อนนะครับ การบันทึกแบบต่อเนื่องจะเป็นการบันทึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับ กล้องวงจรปิดจะทำการบันทึกทุกอย่าง แต่ในส่วนของ overwrite ที่จะมีการแตกต่างออกมา ก็คือการบันทึกเมื่อมีการเคลื่อนไหว ในส่วนนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถประหยัดในการบันทึกนะครับทำให้ memory ของเราไม่เต็มง่ายนะครับ ก็จะมีสองหลักๆคือ normal และ overwrite นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ใช้แบบ overwrite จะดีกว่า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อมีการบันทึกในส่วนของข้อมูลเต็มแล้ว โหมดของ overwrite จะทำการอัดทับทันที สมมุติว่าผมบันทึกได้ เจ็ด วันนะครับ ข้อมูลเต็ม ในส่วนของฟังก์ชัน overwrite จะทำการบันทึกทับในส่วนของวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง ทันทีนะครับ แต่ในส่วนของ normal จะหยุดการบันทึกอัตโนมัติเมื่อฐานข้อมูลเต็มนะครับ ในส่วนของการ format ก็จะเป็นการล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ สมมติว่าถ้าลูกค้าใช้ในส่วนของ SD card ก็ให้เลือก format แบบ SD card แต่ในกรณีนี้ยกตัวอย่างผมใช้ ยู เอส บี นะครับ ผมก็จะเลือกการ format แบบ ยู เอส บี device นะครับ เลือกแล้วก็คลิกโอเค เครื่องก็จะทำการ format ให้นะครับ เรามาดูในส่วนของ storage for recording นะครับ หรืออุปกรณ์ในการบันทึกนะครับ จะมี สอง อย่างคือ SD card และ ยู เอส บี device อย่างผมในส่วนนี้ผมเลือกที่จะใช้การบันทึกแบบ ยู เอส บี device ผมก็ต้องมาเลือกที่ ยู เอส บี device แล้วเลือกโอเคนะครับ ฟังก์ชันก็จะทำการบันทึกให้นะครับ ในส่วนของ display item ก็จะเป็นการบอกสถานะเกี่ยวกับการใช้งาน ยู เอส บี ใช้งานได้ กล้องใช้งานได้ จอมอนิเตอร์ใช้งานได้นะครับ ที วี System ก็จะเป็นระบบการเชื่อมต่อ สอง อย่าง ในส่วนของ เอ็น ที เอส ซี หรือ พี เอ แอล ก็ขึ้นอยู่กับโทรทัศน์ที่บ้านนะครับ